อันตัวข้านินจาไร้นามแห่งหมู่บ้านเงา จะออกมาเชิดฉายในวงการจอมยุทธทั่วยุทธจักร สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมซาวาดะยอดนักดอง และในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Wo Long Fallen Dynasty ถ้าเกิดใครยังไม่ดูคลิปนี้ในการ live stream สดนะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวคล้ายๆ soulslike จากผู้สร้างนินจาไกเดนแล้วก็นิโอนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะมาในธีมของสามก๊กประเทศจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ แต่ว่าจะสอดแทรกเรื่องราวของพวกภูตผีปีศาจนะ แล้วก็เรื่องของยาอายุวัฒนะสิ่งเหนือธรรมชาติเข้าไปด้วย แต่ว่าก่อนจะไปรับชมคลิปนี้กัน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจนะมาทำคลิปนี้ต่อ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมมีเงินมาซื้อชุดเท่ๆแบบนี้นะครับ หรือว่ามีเงินมาซื้อเกมอีกเนี่ย อย่าลืมช่วยกันกด Super Thanks หรือสมัครสมาชิกเข้ามาเป็นสมาคมยอดนักดองเรานะครับผม โอเค ไปลุยเกมกันเลย
古代の帝王らがこぞって求めた仙道の秘宝、
นับตั้งแต่สมัยอดีตกาล ยาอายุวัฒนะนั้นเป็นที่ถวิลหาของเหล่ากษัตริย์
丹薬。秦の始皇帝も自らを不老不死とするため、その禁断の薬を望んだという。
จักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฉินนั้น ได้ต้องการสิ่งนี้เพื่อให้ตนนั้นเป็นอมตะ
しかし
ถึงกระนั้น
絶大な力を与える丹薬は
ยาต้องห้ามนี้ก็ส่งผลหายนะไปทั่วแว่นแคว้น
世に災いもなしたとされ、秦が倒れた後も
หลายปีต่อมา
戦や権力をめぐる暗闘の陰には
อำนาจนั้น ก็ได้เสื่อมคลายลง เมื่อยุคมืดได้มาถึง
必ず丹薬があった。
การเมืองความวุ่นวายรัฐประหาร อย่างนั้นได้เกิดขึ้น
時は流れ、漢王朝が衰微した今、
ดวงจันทร์เคลื่อนผ่านและแล้ว อาณาจักรฮั่น
再び丹薬の輝きを帯びた暗雲が世を包み、
ก็ได้เสื่อมลง แต่ยาอายุวัฒนะนั้นได้ไปกระตุ้นบางอย่าง
各地の眠れる竜を目覚めさせようとして。
ทำให้มังกรที่หลับไหลบนผืนดินนั้นได้ตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งสวรรค์ล่มแล้ว โจรผ้าเหลืองออกอาละวาดอืมอุจอยสั่นจอยสั่นจอยสั่น ผู้คนบาดเจ็บล้มตาย
兄じゃ。我らが弟の勢い
และตอนนี้ คงได้ประจักษ์ต่อหน้าพลังของข้าแล้วใช่ไหม
ご覧。好転の世は目前ですぞ。
และอีกไม่นานโจรผ้าเหลืองของเราจะนำความรุ่งเรืองมาให้ หน้าตาดูไม่ใช่คนดีเลย พวกโจรผ้าเหลืองฉกชิงวิ่งราวฆ่าและจะจ้องจะเล่นผู้หญิงแล้ว อันตัวข้าเฮ้ยจอมยุทธหนุ่ม สภาพดูปัญญาอ่อนมากเลย frame rate แบบว่า อืมพวกโจรผ้าเหลืองจงจงเจ๊งจงเจ๊งจงถอยถอยเลยถอยเลยว้าโอกากเลือดและแล้วตัวเอกนั้นก็ได้ไปต่างโลกแต่ไม่ใช่อย่างที่คิด ด้วยพลังแห่งตราหยกทำให้ข้านั้นฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง
お助けくださり
ขอบคุณมากนะขอรับ
ありがとうございます。
ที่ช่วยข้าไว้
あなたの傷が癒えてよかったです。
ท่านน่ะปลอดภัยแล้วนะขอรับ ตราประทับหยกนั้น
見つけたぞ。
ได้มอบชีวิตใหม่ให้ข้า
不死の丹田を持つ者よ。
ตาแก่ลัทธิเต๋า ในที่สุดข้าก็ได้เจอแล้วผู้ถือครองพลังแห่งยาอมตะและแล้วก็ได้ถึงเวลาสร้างตัวละครสักทีนะครับเกริ่นกันมานานแต่เราเคยเล่นกันไปแล้วหนหนึ่งตอนใน demo นะครับรอบนี้จะมาสร้างตัวละครกันใหม่แต่ผมจะสร้างให้มันแบบว่าค่อนข้างจะดูเหมือนกับตัวละครหน้าปกเกมแล้วกันก็ต้องเป็นผู้ชายก่อนเลยผมว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ดูดีสุดแล้วนะอาจมีการปรับรูปแบบหน้านิดหน่อยแต่ว่าสีผมเนี่ยต้องมีการปรับปรุงหน่อยนะให้มันมีความเหลือบๆคล้ายๆกับนินจาจากแคว้นอาชินะโอคามิหน่อยนี่ประมาณนี้ดีกว่าเนาะจะได้แบบไม่ขาวเกินไปโอ้ยมีเลือกความยาวหน้าม้าด้วยครับเอาสักแบบสิบสองแล้วกันจะได้ไม่ยาวปิดบังหน้าตาเกินไปในตาโอ้โหในตาสีชาติและในตามังกรว่ะโอ้โหนี่มันจาก Elden Ring นะแต่ว่าต้องเจอในตาสีชาตินะครับเพราะว่านี่คือเนตรวงแหวนกำจัดมาร <laughs> นี่แหละแค่ดวงตากับทรงผมนิดหน่อยก็พอไม่ต้องเอาเยอะนะครับโอเคไปลุยดีกว่าเอ้ยทำไมหน้าตาดูไม่ค่อยเหมือนแต่งตอนแรกวะในที่สุด
これでようやくわしの宿願も
ในที่สุดก็แต่งตัวเสร็จสักที <laughs> ไม่ใช่
叶おうて。
ความปรารถนาของข้าจะได้ถูกเติมเต็มแล้ว
あなたと一緒なら勝機はあります。その曲はお守りと思ってください。
เครื่องรางนี้ช่วยปกป้องท่านเอาไว้
あなたの窮地を救ってくれる。
でしょう。
โอเค มา เดี๋ยวเราเตรียมไปลุยเลยดีกว่านะครับผม
これ以上の非道は許せません。
อ่ะยังไม่จบเหรอ
行きましょう。
ไปกันเถอะขอรับ ฮึบ กระบี่เทพในเงา อิกิมัโชปะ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  ปีศักราชหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ที่หมู่บ้านที่ถูกเผาโดยกลุ่มโจรผ้าเหลือง
お役
ไม่ต้องสอนหรอกเล่นเป็น
に立つはずが蓄えてた生成したはずです。
พอดีว่าเล่น demo มาแล้วน้อง
さすがにあります。
ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับตามประวัติศาสตร์ของสามก๊กนะครับที่ถูกแต่งมาโดยนิยายก็
ここは通れそうにありません。
โจรผ้าเหลืองนะครับได้ก่อการ บุกรุกปล้นชิงฆ่าเพื่อหวังที่จะ โค่นร้างรัฐบาลไม่ใช่ ราชบัลลังก์ราชสำนักต่างหากล่ะ พวกนี้เป็นแค่ลูกกระจอกเราจะไม่สนใจมัน พวกโจรผ้าเหลืองก็เป็นแค่แบบพวกกบฏชาวนานะครับที่ หวังที่จะ ยึดอำนาจแล้วก็ตั้งตนขึ้นเป็นอืม เป็นกษัตริย์ซะเองไง เพราะว่าในยุคสมัยนี้ ขุนนางก่อกรรมทำชั่ว ฉ้อราษฎร์บังหลวง ทำให้ชาวนาต้องออกมาดิ้นรน มา
士気の高い相手を侮ると痛い目に遭いますよ。
ลัดลัด speedrun ใน demo เราไปจนถึงบอสแล้วนะครับแต่ว่าในนี้เราจะค่อยๆเข้ามาสู้กันใหม่ แบบเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่าผมไม่อยากจะ ข้ามไปเล่นต่อเลยจริงๆแล้วมันสามารถต่อจาก demo ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคนดูในคลิปจะไม่รู้เรื่องกันเพราะฉะนั้นเราจะมาลุยกันแบบเริ่มใหม่นั่นแหละ
この長の長の屋敷です。むごい。
ตรงนี้มี item หนึ่งชิ้นเราเก็บก่อนเอ๊ะ
公金は年老いた相手にも容赦がないようです。
อ๋อมันแค่เปิดกล่องก็เก็บแล้วไม่ต้องเหมือนกับ พวกเซไอ Elden Ring อ่ามันจะสอนให้เรากด parry นะครับเพราะว่าศัตรูจะทำการโจมตีแบบ critical blow ก็คือ
どうかお下がりください。
ให้โจมตีให้หลบ อ้า จริงๆตะกี้มันก็เป็นมุกแหละครับเพื่อสอนให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยศัตรูที่มันโจมตีแบบนี้เข้ามาเนี่ย มันจะเออตีแรงแล้วก็ถ้าเกิดเราปัดป้องไม่ตรงจังหวะเนี่ย มันจะทำให้เรานะครับสูญเสียโซซึ่งผมจะสอนให้รู้ว่าเวลาเราตายเนี่ยโซเราจะถูกตกมาอยู่ตัวที่ฆ่าเรานั่นเองก็เลยมาฆ่าโชว์ไงแบบนี้
も世直しのために立ち上がったはず。今では罪なき人を襲う賊に成り下がってしまったようです。
เป็นแท็กติก เออจริงๆนะ รู้สึกว่าการเล่นเกมโดยที่มาอัดเนี่ยมันยากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวจริงๆครับ <laughs> เฮ้ย คุณลุงชาวบ้าน อ่ะเรามาถึงตรงนี้ละจุด ปักธง จริงผมต้องหาผ้าคาดหัวมาคาดหน่อยวะ ตรงนี้มี item หนึ่งอันเก็บก่อน ฮึบ แล้วเราก็นั่งเทวรูปมาร อ่ามันจะสอนให้เรากด up level ได้นะครับตอนนี้เราก็จะทำการอัพ ธาตุดินเข้าไปก่อนเลยแล้วกันธาตุไม้ธาตุไม้เพื่อเป็นการเพิ่มเลือด ไปเดี๋ยวเราค่อยไปเน้นการอัพ skill ทีหลังนะครับตอนนี้มันต้องเริ่มมา ต่อมาคือการสอนการลอบทิ่มหลัง เดี๋ยวมันจะเก่งเกินไปอ่ะพวกพระเอกอย่างเรามันก็ต้องเก่งอย่างนี้แหละ
歩間違えれば
เกมนี้ผมก็จะพยายามเล่นให้มันแบบรวดเร็วนะครับไม่แบบยืดยาวเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไงไม่ใช่หรอก
進みましょう。ずれてしまったようです。
เก็บ item
回り道を使いましょう。
ตรงนี้มันจะมี monster เสือหนึ่งตัว ผมว่าผมคงสู้ไม่ได้ <laughs> ผมจะ
このような生き物にまで紛れ込むとは。
วิ่งไปเก็บ item แล้วกัน จริงๆเราไม่ได้อยากสู้หรอกไอ้พวกนี้เราอยากสู้บอส
この辺り
ฮึบ
何か落ちているかもしれません。
มา เปิดลัง item ก่อนตรงเนี้ย
良い品のようですね。
ก็เปิดประตูบ้าน
そう出ています。
ผมยังลืมลืม ต้องบอกเลยว่าปุ่มยังลืมอยู่เลยครับตอนนี้ไปละ มันก็เป็นแค่เสือโง่ๆเอ้ยมันเวลสิบห้านะดูดิเห็นปะ บนหัวมันมีเลขสิบห้าอยู่นะครับ ซึ่งเราคงสู้ไม่ได้เราก็ต้องหนีก่อน ขึ้นดิ มาแล้ว อันนี้เป็นธงเอ้ยโอ้ปีนเป็นก็ไม่บอก มันปีนเป็นว่ะ เสือมันตามว่ะ พี่เสือโทนี่ตามมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นนะพ่อหนุ่ม ดูแล้วมันน่าจะแค้นเราครับ กินยา อะไรล่ะ โอ้ติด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  พยัคฆ์คำรน วุ่นวายเหลือเกินจริงๆว่ะมานี่เด่นเสือ เดี๋ยวเราจะไปปักธงเพิ่มก่อน เพื่อเพิ่มค่ามอรัลนะครับ อ่าตอนนี้เหมือนกับว่าเราเพิ่มแรงเราแล้ว เฮ้ย เสือมันจะเยอะไปแล้ว ข้าก็มีเหมือนกันอาวุธอ่ะไอเสือน้อยยังไงล่ะ ให้คู่หูข้าเป็นตัวตีไปก่อนส่วนข้าก็อุ้ย ข้าก็หลบเลี่ยง กินยา ตวัดดับ เป็นไงล่ะเขาเรียกว่าใช้สมองในการต่อสู้ใช้สมองในการต่อสู้ จอยเป็นอะไรหรือเปล่าวะ คือแบบว่าเสือมันเก่งเกินไปไงใครจะไปสู้ได้จริงป่ะเพราะว่าเกมเพิ่งเริ่ม
この村を
เอาละครับเรามาถึงธงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปเอาโซคืนทีหลังแล้วกันนะครับแต่ว่า
役人であった父は
ผมจะบอกให้รู้ไว้ว่าระบบของเกมนี้เนี่ยมันจะมีการเก็บธงนะครับที่
身内も行方がわかりません。
ด้านขวาบนของจอนะเห็นไหม
故郷に戻り、
มันจะมีธงใหญ่กับธงเล็กธงใหญ่ก็เป็นเหมือนบอนไฟส่วนธงเล็กเนี่ยเอาไว้ปักเพื่อที่จะเพิ่มค่า
親族に会える日が
morale ให้เรานะครับซึ่ง monster บนหัวมันเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่เห็นไหมก็คือความเก่งกาจของมันถ้าเกิดว่าความเก่งกาจของมันเยอะกว่าเราเนี่ยเราสู้ไม่ได้เราก็ต้องแบบเก็บค่าธงเราแล้วก็ฆ่าพวกมันนะให้เรามีค่า morale เยอะด้วยเราจะได้เก่งสู้มันได้ไงซึ่งบอกเลยว่าผมพูดไปเนี่ยตาผมมองเกม <laughs> ไม่สามารถมองกล้องได้เท่าไหร่เพราะว่าเกมมันต้องใช้การโฟกัสสูงอะนะ
だいぶ倒せたようですが、
ฮึบ
まだ油断はできません。そうだ。無事に彼らを追い出せたら、
มา ติดเล่นอยู่นะยังไม่ได้เอาจริงโทษที
私の家に寄ってもらえませんか。
อ่ามันสอนเรื่องการใช้ท่าพิเศษนะครับซึ่งผมใช้เป็นไปแล้วฮึบเออกด อาร์ หนึ่ง บวกสี่เหลี่ยมเพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งในการโจมต
あなたは将来、
ี
大仕事を成し遂げる方か。
ทำให้เราโจมตีท่าพิเศษได้นะแต่สังเกตดูที่บริเวณใต้ล่างของหลอดเลือดเรานะครับมันจะมีแถบส้มๆอยู่แถบนี้คือแถบการสตันนะครับถ้าเกิดว่าเรากดใช้ท่าหรือว่าเรากดแดชหลบเนี่ยทำให้ค่านี้มันเพิ่มขึ้นเห็นไหมถ้าเกิดค่านี้เต็มเมื่อไหร่เนี่ยเท่ากับว่าเราจะสตันทันทีเพราะฉะนั้นเกมนี้มันจะเน้นการ
そんな気がします。
parry ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ parry เนี่ยเราจะติด stun นั่นเองซาวาดะยอดนักสอนมาแล้วเก่งเกินรู้หมดเลย
兵士らを率いる頭目でしょう。
ปีนหลบได้วะ
手強そうです。
แบบ ใช้เล่ห์กลในการต่อสู้อะเข้ามาอุ้ยอะไรเจอดาบสวนเข้าไปเออใช้แต่ท่าพิเศษบอกเลยว่าค่อนข้างโปรท่าพิเศษเราอะเทิร์นโปรท่าพิเศษมาน้องอะไรไม่เท่าไหร่หรอก
あなたならきっとうまく扱えます。
โอ้โหเรานี่ก็พูดมากจังเลยนะปักธงเฮ้ยผมว่าผมจะเล่นแบบว่าให้มันผ่านด่านนี้ไปแล้วก็ไปด่านต่อไปนะแต่ว่าคารวะฟ้าดินมันเริ่มเหนื่อยแล้วครับเล่นแป๊บเดียวไม่อยากเชื่อเหนื่อยไวมากเกมนี้เอาละตรงนี้มาเก็บ item
勝機をつかみ取りましたね。一人でも多く生き残る。
เดี๋ยวข้างหน้ามันจะไปเจอบอสแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอกลับไปฆ่าพี่เสือก่อนแล้วกันจะได้กลับไปเอาโซคืนโอหังนักเจ้าเสือเบงกอเจอมือวอริวใต้ล่าดาบข้าหน่อยเป็นไงมาได้เวลาล้างแค้นเสือแล้วยังไงยังไง ไม่เบา เฮ้ยเสือเข้าบ้านไปแล้ววะ เสือเข้าบ้านไปแล้ว พี่ ทางนี้ครับ เฮ้ยมันติดบั๊กไปแล้ววะ เอาเด้ เอาเด้ท่าเดียวสบายสบายเฮ้ยตอนนี้เสือล้มครับ จิ้มเสือไปทีนึง โอ้โหเขาเรียกว่าเสือในอวยอย่างเงี้ย เสือในอวย เสือในอวย ใช้ชาวบ้านเป็นเหยื่อล่อ <laughs> โอเค ไป คารวะฟ้าดิน ตอนนี้เราสามารถเรียน spell ได้แล้วนะครับเราสามารถเข้ามาเรียนรู้การใช้เวทมนต์ได้แล้วซึ่งเวทมนต์ในเกมนี้ก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะไก่กาเอาท่านี้ก่อนเลยแล้วกันครับเป็นการ ฟื้นคืนเกรดอ่าแล้วก็ ฟ้าผ่าเสร็จแล้วเราก็มา set spell wizard กันก่อนนะครับโอ้ part แรกผมมาสอนการเล่นเลยวะ <laughs> เหมือนมาสอนการเล่นเลยอ่ะ อันนี้ฟ้าผ่าโอเคเซตท่าเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ต้องมาเปลี่ยนอาวุธกันหน่อยโอ้รอบนี้มีอาวุธน้อยมากเลยอะในตอน demo ผมมีง้าวตั้งหลายอันแบบว่า ง้าวพระเจ้าตา ชุดผ้าเหลืองเหรอ อุ้ย ชุดนี้สี่สิบห้าครับป้องกันโคตรโหดโฉดจริงๆเอาเรื่องว่ะ เป็นไง มาได้ง้าวมาแล้ว โอ้โหท่า ท่าแบบไม่ได้เรื่องเลยครับโอ้โหเสียดายว่ะ
危険な気配を感じます。お気をつけください。
ฮึบ ลุย
なんだてめえら。
ไอ้พวกสุนัขรับใช้ราชวงศ์ฮั่น เฮ้ย แกเอาเอ้ยผ้าผ้าหลุดโห
俺たちに歯向かうやつは
รุนแรงจนผ้าหลุดเลยอย่างนั้นเหรอ
生かしちゃおかねえ。
เตียวเหลียง หนึ่งในสามผู้นำของโจรผ้าเหลือง ผมบอกแล้วว่าตัวเนี้ย easy ขอแค่แบบมีสมาธิอะ ไม่ยาก ขอแค่มีสมาธิไม่ใช่เรื่องยาก
嫌な予感がします。備えてください。
อะไร บอกเลยว่าที่ข้าสู้เจ้าไม่ได้นะเป็นเพราะว่าข้าขาดสมาธิ แต่ถ้าเกิด มีสมาธิแล้วเราก็ มันคงเป็นเรื่อง ง่ายไม่ใช่น้อยโอ้ไม่โดนไม่โดน เออกระซวกอกไปหนึ่งทีล้มแล้วต้องมีซ้ำเออจิ้มตูดจิ้มตูด โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทรงไม่ดีทรงไม่ค่อยดี เดี๋ยวมีโดนทรงอย่างเงี้ย ยัง ยัง ยังไม่รีบตายอีก ไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมเตียวเหลียง
最後までご油断なきよう。
เออ แกน่ะเป็นกุนซือไม่ใช่หรือไง อย่าลิอ่านมาสู้กับคนอย่างข้าเฮ้ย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  เออ ยังไม่เข็ดยังไม่หลาบยังไม่จำ
ちくしょう。
บัดซบ
なんでこんな凄腕が嫌がるんだ。
คุณต้องใช้พลังนั้นแล้วสินะ ฮึบออกมา อย่าลูกกร
東将軍
สิงโครโชคัง
両子の弟、
ข้าจะแสดงพลังแห่งสามพี่น้องพระเหลืองให้ดู อย่าลูกกรแห่งอมตะ
兄者の信頼を裏切るわ。
นี่แหละ พลัง ที่เราพี่น้องของข้าเชื่อมั่น สิงโครโชคัง เรียบร้อยพ่อหนุ่มตาบอด ร่างนี้แหละที่ข้าสู้ไม่ได้ แต่วันนี้แหละข้าจะกลับมาเฮ้ยลุกเป็นนะมึงอะ
あなたに力を与えてくれるはず。
ช่วยหน่อยดิ ฟ้าผ่า โอ้โห ไม่เบา อะไร โอ้ตันเลย ตันเลย ตันเลย มีสมาธิ ตัดแขน อะไร ต้องบอกว่าที่ข้าสู้เจ้าไม่ได้น่ะเป็นเพราะว่าข้าขาดสมาธิ อ่อนไป อ่อนไป นี่อ่อยให้นะครับเนี่ย โอ้โอ้ดูอะไรดูอะไรงงงงจอยจอยไม่ดีจอยไม่ดี จอยไม่ดี ทำอะไรวะปล่อยออร่าแห่งความตาย เออจิ้มคืน อุ้ยอุ้ยเจ็บเลย อืมขอตัดแขนทีได้ปะ เตียวเหลียง ข้า แซ่สวดะเออ จริงๆเอาจนหมดหลอดตายก็ได้นะไม่อยากคุยหรอกอุ้ย เดี๋ยวจะหาว่าโม้อุ้ยกินยาก่อน นี่นี่นี่ผมไปดูย้อนหลังตัวเองมาใน stream ครับมันให้กดสามเหลี่ยมวงกลมแต่ผมไม่ยอมกดไง เพราะว่าผมไม่ทันตั้งสมาธิในตอนที่ stream อยู่อ่ะ ก็เลยไม่ได้กดโชว์ไป มันเขียนว่า Summon Divine Bless ตัดแขน ข้าจะบอกเลยว่าข้าฆ่าเจ้าได้ด้วยซ้ำโดยที่ไม่ต้องกดแต่ขอกดโชว์แล้วกัน โอล่า ที่จริงแล้วฉันน่ะ ชนะแก ไปนานแล้ว ปลดปล่อยมังกรคลั่ง
見事勝機をつかみましたね。
อ๋อ
これで村も救われ。
ท่านทำได้แล้วสามารถช่วยปกป้องหมู่บ้าน
我が手に
何を。
เจ้า
落ちよ。
ตายซะ เด็กหนุ่มสุดเคะ โดนปลุกพลังมังกรไปแล้ว
王竜、
ยิงลองเอ๋ย
噂にたがわぬ力よ。
จงแข็งแกร่งขึ้น ผู้เฒ่าลัทธิเต่าคนนี้ได้ปลุกมังกร ในตัวเด็กหนุ่มคนนั้นให้กลายเป็นกิเลนไปแล้ว เฮ้ย เอ้า พลังกู โอ้โห แล้วก็ไปตกน้ำตามสูตร อุ๊ย ชนใหม่
あなたはこの乱世を治めるのに必要な人。
โลกนี้กำลังตกอยู่ในความวุ่นวายแต่ว่าท่านน่ะ
死なせはしません。
ต้องนำพาความสงบกลับมาเพราะฉะนั้นตายไม่ได้นะ ข้ายังตายไม่ได้อย่างนั้นเหรอ และแล้วก็ได้ไปต่างโลก นี่ข้าตกมาที่ไหนกัน จอยจอยสั่นจอยสั่น Wo Long Fallen Dynasty ซาวดะคนนี้ จะตะลุยโลกสามก๊ก โอ้ได้อุปกรณ์ใหม่มาด้วยครับกับโซ สามพัน มิสเตอร์ดองก๋องนี่ได้อาวุธของเตียวเหลียงมาด้วยครับเป็นกระบองหนึ่งอัน โอ้แถวนี้มี item ให้ฟาร์มหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า ต้องบอกเลยว่าจากนี้ไปคือพื้นที่ใหม่แล้วนะครับซึ่งเราไม่เคยเล่นมาก่อนใน demo เพราะว่าเลิกไปซะก่อน จริงๆผมอยากจะให้มันยาวกว่านี้หน่อยแต่ว่าขอตัดจบแค่นี้ก่อนละกัน part เนี้ยเดี๋ยวเราปักธงแล้วก็เตรียมพักกันดีกว่านะครับเพราะผมกลัวมันจะนานเกินไปเดี๋ยวคนดูจะเบื่อเนาะ โอเค up level ก่อนเลย โอ้ใจหนึ่งก็อยากเลิกใจหนึ่งยังอยากเล่นต่อ อยากเล่นต่อด้วยบอกเลย เกมมันๆอย่างนี้ ขอสักหน่อยได้ไหมอะหรือเอาไว้ part หน้าดี part หน้าก็ได้เนาะโอเค เดี๋ยวมันจะนานเกินไปไงเอาเป็นว่าวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้าไปรับชมคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครชอบเกม Wo Long Fallen Dynasty ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซาวดะยอดนักดองด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกด Super Thanks นะครับจะได้มีเงินมาซื้อเกมซื้อชุดมาใส่ต่อในเกมต่อไปแล้วกันเนาะอย่าลืมเป็นสมาชิกซาวดะยอดนักดองด้วยล่ะวันนี้ขอเต็มตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปละเจอกันบิลิบิลิ